ครับผมนี่เลยนะครับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนี่เลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นตัวกีตาร์ไนลอนนะครับหรือกีตาร์คลาสสิกนั่นเองนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นกีตาร์สายเอ็นนะครับผมนะจะเป็นทรงคอเว้านะครับแบบนี้นะก็จะเป็นของยี่ห้อ Carols นะครับผมนี่เลยนะครับผมอ่าตัวนี้ครับเป็นกีตาร์สายเอ็นนะครับผมนี่เลยนะครับผมนะดูตัวงานกันนะครับผมอ่าสวยงามนะครับผมนี่เลยนะครับตัวลูกบิดก็จะเป็นแบบสองแถววินเทจแบบนี้เลยนะครับผมอ่าเป็นสายเอ็นนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะคอใหญ่ตามฉบับกีตาร์คลาสสิกนะครับผมนี่เลยนะครับ อ่าเป็นสายเอ็นไนลอนอย่างดีนะครับผมนี่เลยอ่าก็จะเป็นตัวสีไม้เข้มแบบนี้นะครับผมนี่เลยนะครับงานด้านหน้านะครับด้านข้างก็จะตัดกับขอบสีครีมแบบนี้เลยนะครับผม อ่าสวยงามนะครับนะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับเพิ่งเริ่มต้นเล่นนะครับหรือจะ ซื้อไปฝึกซ้อมฝึกเล่นกันได้นะครับผมนี่เลยนะครับก็เจ้ากีตาร์คลาสสิกนะครับ Carols นะครับผมนะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะครับผมอ่าก็ท่านไหนสนใจนะผมนะกีตาร์คลาสสิกนะครับผมนะแบบสายเอ็นแบบนี้นะไว้อ่าฝึกเล่นไว้อ่าใช้งานกันนะครับผมนะก็สามารถอ่ามาดูสินค้าที่ร้านเราได้นะครับหรือจะมาลองสินค้าด้วยตนเองก็เชิญได้เลยนะครับผมอ่านี่เลยนะครับตัวนี้ก็อ่า สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมอ่า